เหนื่อยน้อยแต่อย่าเพิ่งเหนื่อยหน่ายพอถึงจุดหมายจะหายเหนื่อยเอง ต่อจากนี้ไปพบกับรายการโม้ข่าวฉาวเทือนค่ะ
โมกันให้เช้าเทือนโมเป็นเรื่องเป็นราวมีเรื่องไรเช้าเช้าหยิบมาเล่ากันทันทีลองกันเลยแต่ว่าสว่ามันร้อยดีสารกามากมียับแล้วว่าแค้นได้ เชิญลุงเชิญป้าเชิญคุณตาและคุณยายทั้งเพื่อนหญิงและเพื่อนชายรับชมได้บายใจกดหมายเลข10 @NBT ปากใต้มีข่าวสารมากมายบอกได้เลยว่าดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมค่ะสู่รายการโมข่าวฉาวเทือนนะคะ วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์
ค่ะ
23 มกราคม 2569 ค่ะ จะเจอกับพวกเราสองคนน้องน้ำอ้อย และก็น้องเจนนี่ค่ะ
ค่ะ เอ๊
ติดตามกันได้เหมือนเดิมคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
รายการโมข่าวฉาวเทือนนำเรื่องราวในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาฝากคุณผู้ชมทุกวันทางไหน
<laughs> ทีวีดิจิตอลค่ะหมายเลข11 แล้วก็ Facebook NBT NAKHON SI THAMMARAT ค่ะ YouTube NBT NAKHON SI THAMMARAT แล้วก็รับชมข่าวสารรวดเร็วทันใจก็ TikTok ค่ะ NBT นคร x.com NBT NAKHON SI THAMMARAT ค่ะ แล้วก็ IG NBT นคร
ไอ้ยาหลากหลายช่องทาง
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าแรงบดีต้องติดตามแล้วนะคะผัวออนระดับ 10ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้ทีมงานได้นะคะแล้วก็สวัสดีพีๆที่ว่าเป็น
ค่ะ ออน ค่ะ
FC ทางเพจ NBT NAKHON SI THAMMARAT ด้วยนะคะไลฟ์สดอยู่แล้วคอมเมนต์กันมาได้วันนี้ว่าผู้ประกาศสวยไหม
ค่ะ <laughs>
<laughs> สวยอยู่แล้วเริ่มต้นกันเลยนะคะข่าวแรกคุณผู้ชมคะไปกันที่จังหวัดยะลาค่ะจังหวัดยะลาจัดพิธีปล่อยขบวนโดยสารนำพระสงฆ์นิกรนะคะเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะคะก็เป็นการเน้นย้ำการอำนวยความสะดวกและก็ความปลอดภัยตลอดการเดินทางค่ะ ที่บริเวณหน้าอาคารพระเสสุรคชาธานนะคะสนามโรงพิธีช้างเผือกเทศบาลนครยะลานายกองสกุลจันทราทันผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาก็ท่านเป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนรถโดยสารประชาชนเพื่อเดินทางเข้า กราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปลัดจังหวัดนายอำเภอและก็หัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธีค่ะ
สำหรับการเดินทางในวันนี้ค่ะเป็นประชาชนชุดที่4ซึ่งเป็นชุดสุดท้ายประกอบด้วยสมาชิกจากองค์กรปกครองท้องถิ่น หรือว่าอปท.จำนวน16แห่งและก็จำนวนประสบนิกรรวมทั้งสิ้น 1,161 คนค่ะโดยวันนี้มีขบวนรถโดยสารปรับอากาศจำนวน21คันผู้เข้าเฝ้า880คนไปสมทบกับรถที่เดินทางไปก่อนหน้านี้แล้ว29คันค่ะมีกำหนดเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในวันที่ 24 มกราคม 2569 เวลา 4:00 นค่ะทั้งนี้จังหวัดยะลาได้จัดเจ้าหน้าที่ประจำรถทุกคันประกอบด้วยปลัดอำเภอเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นบุคลากรสาธารณสุขและเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดูแลความเรียบร้อยและสุขภาวะของประชาชนตลอดเส้นทางค่ะ
นางสาววราพรเงินราชค่ะผู้ใหญ่บ้านบ้านบันนังกะแจะตำบลทานโตก็เป็นตัวแทนประสบนิกรกล่าวด้วยความตื้นตันใจนะคะว่ารู้สึกเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตค่ะที่ได้เดินทางแสดงความจงรักภักดีในครั้งนี้พระองค์ทรงเสียสละพระราชทรัพย์และก็พระวรกายเพื่ออาชีพและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของราษฎรผ่านโครงการศิลปาชีพประสบนิกรชาวยะลาทุกคนก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะเป็นประชาชนชุดที่4 ที่จังหวัดยะลาค่ะ
ค่ะ ค่ะเราไปติดตามกันต่อค่ะพี่เจนราคาทองพุง
พุง
เรียกว่าพุงจัง
พุงจริงค่ะ
พุงจริงถ้ามีบ่ได้ค่ายมั่งนะ
เอ้า
ราคาเราไปดูกันค่ะราคาทองพุงแตะ 70,000 ประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลาแห่ใช้บริการสถานธนานุบาลคึกคักด้านสถานธนานุบาลมีการสำรองเงินไว้50 ล้านบาทรองรับความต้องการของประชาชนเราไปติดตามกันค่ะ ราคาทองคำที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจนแตะระดับ 70,000 บาทส่งผลให้บรรยากาศที่โรงรับจำนำในจังหวัดยะลาคึกคักเป็นพิเศษประชาชนแห่นำทองคำไปจำนำและเพิ่มเงินในตัวเพื่อนำเงินไปหมุนเวียนด้านสถานธนานุบาลเทศบาลนครยะลาค่ะเตรียมสำรองเงินกว่า50 ล้านบาท พร้อมจัดโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านทำให้บรรยากาศที่สถานธนานุบาลเทศบาลนครยะลาในช่วงนี้มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาใช้บริการกันอย่างเนืองแน่นเฉลี่ยสูงถึงวันละ200รายทำให้มีเงินทุนหมุนเวียนต่อวันพุ่งสูง ถึง 2-3 ล้านบาทค่ะ
ค่ะนางไรดากาจีนะคะผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลนครยะลาก็ระบุว่า ทองแพงทำให้พฤติกรรมลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนไปนะส่วนใหญ่ไม่ได้มาจำนำไม่เพียงอย่างเดียวแต่กลุ่มที่ว่าเคยจำนำไปแล้วในราคาก่อนหน้านี้นะก็มาไม่แล้วค่ะมาข้อเพิ่มเงินในตัวจำนำเพื่อรับเงินส่วนต่างจากราคาทองที่มันปรับขึ้น
ค่ะ อืม
โดยทางสถานธนานุบาลก็ได้ปรับเกณฑ์การรับจำนำเพื่อให้มันสอดคล้องกับความผันผวนของตลาด ก็จะนำรับจำนำที่วงเงินไม่เกิน 80% ของราคาทองคำและก็จะจำกัดเพดานการรับจำนำไว้ที่ไม่เกินบาทละ 53,000 บาท แล้วก็สำหรับใครนะที่ว่าจำนำไว้ต่ำกว่ายอดนี้ก็สามารถมาขอเพิ่มเงินได้ทันทีด้วย แล้วก็คุณผู้ชมคะนอกจากเรื่องราคาทองแล้วนะตอนนี้ก็ยังมีข่าวดีอีกหนึ่งเรื่องก็คือดอกเบี้ยต่ำเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาและก็ภาระค่าครองชีพในช่วงปีใหม่โดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะวงเงินไม่เกิน
ค่ะ
5,000 บาทแรกฟรีดอกเบี้ย3เดือนแรกก็เดือนที่4ก็จะคิดแค่เพียง25สตางค์วงเงินที่เกิน 5,000 บาทก็จะคิดดอกเบี้ยเพียงร้อยละ1บาทเท่านั้นโปรโมชั่นพิเศษนะจ๊ะ
ค่ะ ซึ่งมาตรการดอกเบี้ยพิเศษนี้นะคะจะหมดเขตสิ้นเดือนมกรานี้แล้วค่ะใครที่ว่ามีความจำเป็นต้องใช้เงินทุนหมุนเวียนไม่ว่าจะเป็นทองคำซึ่งเป็นทรัพย์สินหลักถึง 80% หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ช่างหรือว่าหน้ากากก็สามารถไปใช้บริการเพื่อรับสิทธิประโยชน์ด้านอัตราดอกเบี้ยต่ำในช่วงเวลาที่กำหนดกันได้ค่ะ
ไปใช้กันได้ไปใช้บริการกันได้ไปจำนำทองกันได้แต่ว่าเราไม่รู้จะได้แต่งงานไหมหัวทองแพงจัง
ใช่ค่ะ ทองเพลง
<laughs> นะบอยอ่ะ
ทองเพลงมาได้เตงก็ไม่เนาะ
<laughs> คุณผู้ชมคะติดตามเรื่องราวนี้กันมั่งเราเล็ก 2-3 วันที่เรียกก็เสียงดังเตือนกันเรื่องราวของ
ค่ะ ใช่ค่ะ
Cell Broadcast นะคะทางรัฐบาลก็เดินหน้านโยบายรัฐบาลดิจิทัลนะคะใช้เทคโนโลยียกระดับการทำงานของภาครัฐและก็การสื่อสารกับพี่น้องประชาชนล่าสุดที่ผ่านมาการทดสอบของระบบ
อืม
Cell Broadcast นะคะก็กลายเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญในการแจ้งเตือนภัยอย่างรวดเร็วแล้วก็ทั่วถึงติดตามกันได้จากรายงานค่ะ
ในยุคที่เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ภาครัฐเองก็ต้องมีการปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง เพื่อตอบโจทย์การให้บริการของประชาชนที่ต้องรวดเร็ว โปร่งใส และเข้าถึงประชาชนได้มากยิ่งขึ้น และนี่คือจุดเริ่มต้นของนโยบายรัฐบาลดิจิทัล นอกจากการให้บริการด้านเอกสารและข้อมูลข่าวสารต่างๆ รัฐบาลดิจิทัลยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของประชาชน โดยเฉพาะการแจ้งเตือนภัย ในสถานการณ์ฉุกเฉิน หนึ่งในนั้นคือระบบ Cell Broadcast Cell Broadcast คือระบบส่งข้อความแจ้งเตือนภัยจากภาครัฐ ไปยังโทรศัพท์มือถือของประชาชนในพื้นที่เป้าหมาย โดยไม่ต้องติดตั้งแอปพลิเคชัน และไม่ต้องลงทะเบียน ทำให้สามารถส่งข้อมูลสำคัญได้อย่างรวดเร็วและครอบคลุม พร้อมกันนี้ยังกินพื้นที่เป็นวงกว้าง ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ อุบัติเหตุรุนแรง หรือสถานการณ์ฉุกเฉินอื่นๆ และในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ได้เห็นผลชัดเจนกับการแจ้งเตือนภัยในระบบ Cell Broadcast ในช่วงน้ำท่วมเดือนพฤศจิกายน ได้มีการแจ้งเตือนถึงประชาชน ทำให้ประชาชนทราบล่วงหน้าถึงระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น มีการเตรียมความพร้อม และสามารถลดความเสียหายได้
ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับระบบ Cell Broadcast นะครับเราก็ได้ใช้มานะครับตั้งแต่สถานการณ์อุทกภัยที่ผ่านมานะครับเราก็ได้เตือนพี่น้องประชาชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับให้เตรียมพร้อมในการอพยพนะครับในการที่ไปยังศูนย์พักพิงนะครับในกรณีที่ปริมาณน้ำนะครับจะมาถึงพื้นที่ต่างๆนะครับก็ได้รับ การตอบรับนะครับอย่างดีนะครับจากพี่น้องประชาชนสามารถที่จะเคลื่อนย้ายนะครับผู้ประสบภัยได้อย่างรวดเร็วนะครับ
และในวันที่ 20 มกราคม 2569 กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้มีการทดสอบระบบ Cell Broadcast เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนนำมาใช้จริง ทั้งในด้านเทคนิค ระบบเครือข่าย และการสร้างความเข้าใจให้กับประชาชน ให้รู้วิธีปฏิบัติตนเมื่อได้รับข้อความแจ้งเตือนจากภาครัฐ และนี่ถือได้ว่าเป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้ขับเคลื่อนนโยบายหลักสำคัญของประเทศ ด้านการป้องกันอุทกภัย รัฐบาลดิจิทัลไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานของภาครัฐ แต่คือการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยข้อมูลที่รวดเร็ว เข้าถึงง่าย และปลอดภัย โดยมีเทคโนโลยีอย่าง Cell Broadcast เป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญในการดูแลประชาชนในสถานการณ์ฉุกเฉิน และนี่คือก้าวสำคัญของรัฐบาลดิจิทัล ที่มุ่งเน้นใช้เทคโนโลยีทำงานเคียงข้างประชาชน เพื่อความปลอดภัยและความเชื่อมั่นในระบบการบริหารงานของภาครัฐ ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ทำให้เห็นนะคุณผู้ชมค่ะว่าการใช้แอปพลิเคชัน
ค่ะ
Cell Broadcast นะคะเป็นการแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนเนี่ยรวดเร็ว
ใช่ค่ะ
ทันใจแล้วก็หลายๆคนก็เข้าใจง่ายกันแล้วหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรแต่ตอนนี้อ๋อเป็นการแจ้งเตือนภัยนะคะพอทุกคนมีโทรศัพท์มันทุกคนและ
อืม อืม ใช่ค่ะ อืม
พอเห็นแจ้งเตือนนี้สั้นแรงดังแรงขนาดนี้คือรู้แน่นอนน้ำอ้อย
เร่งดังด้วย โอเคค่ะเราช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจค่ะ
ค่ะ
โมข่าวเช้าเรื่องราวบ้านเราช่วยคลายเหงากันแน่นอน อัปเดตทุกข่าวทุกเรื่องราวทุกตอนลองมาชมกันแลก่อนโมข่าวให้ฉาวเทือนโมกันให้เช้าเทือนโมเป็นเรื่องเป็นราว
เมื่อเด็กตัวเล็ก ๆ ยังเลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง เราผู้ใหญ่จะยอมให้ความทุจริตมีที่ยืนได้อย่างไร ทุกการซื่อสัตย์เพียงเล็กน้อย คือพลังที่เปลี่ยนสังคมได้จริง
ประเทศไทยมักเกิดปัญหาบนท้องถนนอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการฝ่าฝืนกฎจราจร มารยาทในการขับรถ การเมาแล้วขับ การขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนด แต่สาเหตุหลักๆที่มักพบเจอกันบ่อยคือ การขับรถย้อนศร เพราะอุบัติเหตุจากการขับรถย้อนศรมีความรุนแรง เนื่องจากการพุ่งชนในลักษณะประสานงา หากผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม จะมีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท และหากผู้ใดที่ขับรถย้อนศรและเกิดอุบัติเหตุ มีโทษทางอาญาจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับสูงสุดถึง 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ด้วยความปรารถนาดีจาก NBT NAKHON SI THAMMARAT
โมข่าวเช้าเรื่องราวบ้านเรา ช่วยคลายเหงากันแน่นอน อัปเดตทุกข่าวทุกเรื่องราวทุกตอนลองมาชมกันแลก่อน โมข่าวให้เช้าเทือน โมกันให้เช้าเทือน โมเป็นเรื่องเป็น
กลับมาติดตามช่วงที่สองของรายการโม้ข่าวฉาวเทือนนะคะ สวัสดีทักทายแฟนๆที่รับชมกันอยู่ในไลฟ์สดด้วยนะคะทางพี่อาร์มและก็คุณแม่ก็น้องเจนนี่ด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ว้าวสวัสดีค่ะ
FC จากต่างบ้าน <laughs> ในกันในแล้วเราติดตามเรื่องนี้กันเลยค่ะ
อืม
นักปกครองผู้มีหัวใจรักการเกษตรนะคะตัดสินใจโค่นสวนยางพาราอายุเนี่ยเก่ากว่าเก่าเก๋11 รายนะจ๊ะปรับเปลี่ยนพื้นที่มาทำเกษตรรูปแบบใหม่นะคะ
ว้าว
มาปลูกทุเรียน พร้อมกับแซมด้วยฝรั่งไส้แดง
อืม
เพื่อสร้างรายได้เราไปเลขกันค่ะ ผีปูนซักนะผีปูนซักโสพลปทุมรักค่ะ ผีก็เป็นเจ้าของสวนปทุมรักตำบลท่าอุเทนอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็เปิดเผยว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะคุณผีก็ดำรงตำแหน่งว่ายนายอำเภอกาญจนดิษฐ์นะจ๊ะมีสวนยางพาราพื้นที่ประมาณ11 ราย ก็มีต้นยางอายุมากแล้วให้ผลผลิตน้อยและน้ำยางไม่ถ่ายออกแล้วยางแก่แล้วก็เลยตัดสินใจโค่นต้นยาง
ค่ะ
แล้วก็ปรับพื้นที่มาปลูกเรียนม่อนทองในสภาพพื้นที่ในโซนยูเคกับแหล่งน้ำของโครงการชลประทานสุราษฎร์ธานีก็สามารถที่จะทำให้มีน้ำเพียงพอสำหรับการดูแลสวนเรียนที่มีอายุประมาณ1
อืม
ปีนี้เลยจ้า
พันธุ์ปรือก็แล้วแต่ในช่วงที่ว่ารอผลผลิตจากทุเรียนนะนายพูนศักดิ์ได้ศึกษาข้อมูลว่าเลือกปลูกฝรั่งสายแดงสายพันธุ์ฮงจวนซือซึ่งเป็นสายพันธุ์จากไต้หวันน้องพี่เจนฝรั่งสายพันธุ์ดังกล่าวมีจุดเด่นคือติดลูกง่ายให้ผลดกทนทานต่อโรคเหมาะสำหรับเกษตรกรมือใหม่เพราะว่าต่างจากฝรั่งสายพันธุ์ที่ต้องใช้ความชำนาญในการดูแลสูง
อ๋อยอ อืม
อีกทางฝรั่งฮงจวนซือเนี่ยค่ะยังเป็นฝรั่งสายแดงรสชาติหวานกรอบอร่อยเลยค่ะสามารถให้ผลผลิตได้ตลอดทั้งปี โดยได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ด้านการเกษตรว่าสามารถปลูกได้ดีในพื้นที่ดังกล่าว ปัจจุบันในพื้นที่ 11 ไร่มีการปลูกฝรั่งสายแดงสายพันธุ์ฮงจวนซื่อมากกว่า 700 ต้นได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี จำหน่ายในราคาส่งกิโลกรัมละประมาณ 30-50 บาท ขึ้นอยู่กับช่วงฤดูกาลแล้วนะ นอกจากนี้ทางสวนยังมีการจำหน่ายกิ่งพันธุ์แท้ให้ในราคากิ่งละ 120 บาท เพื่อเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรที่สนใจนำไปปลูกสร้างรายได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็ แกก็ยังบอกว่าแกยังเปิดโอกาสให้เกษตรรายใหม่หรือผู้ที่ว่าสนใจปลูกฝรั่งสายแดงสายพันธุ์นี้นะเข้ามาศึกษาเรียนรู้การปลูกและก็การดูแลได้นะคะไม่กักเลยมาดูมาได้เลยโดยเฉพาะในช่วงของวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นี่แกจะว่างเลย
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นช่วงเวลาว่าง จากภารกิจการราชการ ก็ในช่วงเย็นก็ได้มากันได้ของแต่ละวันมาได้วันเย็นมาวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ได้เข้ามาเลส่วนแกก็จะมาเลส่วนสม่ำเสมอผู้ที่สนใจฝรั่งก็เข้ามาเลกันได้เดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์สักนิดค่ะ
ฝรั่ง ครับก็เริ่มแรกก็ได้ที่แปลงนี้มาก็เป็นสวนยางพารานะครับ ผมก็ เห็นว่ามีแหล่งน้ำนะครับเพราะอยู่ติดชลประทานก็เลย ปลูก ทุเรียนนะครับ พอเห็นปลูกทุเรียนแล้วก็เห็นช่องว่างนะครับ พื้นที่ยังว่างอยู่ก็ดูโทรทัศน์นะครับ สารคดีต่างๆเนี่ยเห็นเขาปลูกฝรั่งกันนะครับ ในระหว่างต้นทุเรียนหรือว่าพื้นที่ว่างต่างๆ ระหว่างรอผลผลิตพืชหลักนะครับ ก็เลยเห็นว่าฝรั่งหงจ้วนซือเนี่ย เป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับ ที่สามารถ จะ สร้างรายได้ระหว่างรอผลผลิตทุเรียนนะครับ เพราะว่าเป็นพืชที่ออกลูกง่ายดกทนทานต่อโรคนะครับ ซึ่งก็ได้ มี คนมาแนะนำนะครับว่าสามารถปลูกได้นะครับได้ประกอบกับ พื้นที่ตรงนี้ก็มีน้ำก็เลย สั่งพันธุ์ ฝรั่งหงต้นสือมาปลูกนะครับ
ถ้าว่าใครที่ว่าสนใจในด้านการปลูกฝรั่งชมพูบ้านเรานะคะก็
ค่ะ อืม ชมพู
ไปเล่กันได้นะคะไปเล่ตัวอย่างทางการดูแลเรื่องราวของการปลูกกันได้
ใช่
แกไม่กักแกว่าไปได้เลยนะคะแต่ในอำเภอกาญจนดิษฐ์ใจดีอยู่แล้ว
ค่ะอืม แต่ว่า วันหยุดนักขัตฤกษ์นะแกว่าง
จ้ะ
ใช่ค่ะเราไปกันต่อที่ชายหาดชลาทัศน์สมิลาค่ะชาวประมงสงขลาวางอวนทอดแห่หาปลาสร้างรายได้และเป็นอาหารมื้อเย็นช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวบริเวณชายหาดชลาทัศน์และชายหาดสมิลาลั่งคลื่นลมไม่รุนแรงนักค่ะ ที่บริเวณชายหาดชลาทัศน์ชาวประมงสงขลาวางอวนทับตะลิ่ง โดยล้อมอวนบริเวณชายฝั่งเพื่อทำการจับปลาสร้างรายได้และเป็นอาหารมื้อเย็น ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัว เป็นการวางอวนทับตลิ่งที่มีความยาว 180 เมตร บนทุ่นลูกยางและย่อนลงทะเลไปตามแนวชายฝั่งจนสุดปลายอวน หลังจากนั้นก็ช่วยกันเศร้าอวนล้อมทั้งสองด้านเข้ามาหาฝั่งในการวางอวนทับตลิ่งจะทำการเคลื่อนย้ายจุดวางอวนไปเรื่อยๆ ในวันนี้คลื่นลมไม่รุนแรงมาก จับปลาได้ไม่มากแต่ก็พอเพียงสำหรับอาหารมื้อเย็นวันนี้
ทางด้านชายหาดสมิลานะก็จะมีพี่น้องชาวประมงในนำแห่มาทดมาจับปลากันเลย
อืม
ก็จะมีปลาว่ายน้ำอยู่แล้วก็กลับมาติดเพราะว่าตามเกลียวคลื่นที่ซัดเข้าสู่ฝั่งนะตลอดแนวชายหาดสมิลาโดยเฉพาะในเวิ้งอ่าวที่คือลมไม่รุนแรงมาที่น้ำอ้อยบอกก็จะมีพี่น้องชาวประมงพากันมาทอดแห่จับปลาบอกกันอย่างต่อเนื่องค่ะก็จะได้ปลาบอกกลับบ้านกันทุกครั้งทุกคนทุกครั้งทั้งตัวเล็กและก็ตัวใหญ่เพราะว่าการทอดแห่จะอยู่ที่จังหวะและก็โอกาสของแต่ละคนที่จะต้องหู้ตาไวด้วยนะคะก็ต้องมีเทคนิคกันไปขึ้นอยู่กับประสบการณ์แต่ละคนความชำนาญของแต่ละคนมันนะบอยแต่ชำนาญจะปูก็จะปูนี่ก็จะปลาก็จะปลานะคะก็ความชำนาญกันไปนะคะ
ค่ะ อืม อืม อืม
แต่ว่าเขาเนี่ยไปจับปลาบอกไม่ใช่จับปู
อ๋อ โอเค
บางคนจังว่าดีๆก็ได้ปลาบอกมาเป็นฝูงเลยก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้เพราะว่าราคาปลาบอกในช่วงนี้ราคาดีคุณผู้ชมคะตัวใหญ่กิโลกรัมละ350ถึง400บาทส่วนตัวเล็กก็ราคาดีเหมือนกัน200ถึง250บาทนะคะนี่ก็จะแสดงให้เห็นถึง
อืม อืม
วิถีชีวิตของพี่น้องชาวประมงที่อยู่เคกับ
ค่ะ
หาดสมิลานะจ๊ะ
ลา แกงส้มน่าร่อยนะ
เอา
ปลาบอก
ไปตาไปจับตา
อืม
หรือไม่ก็ไปซื้อก็ได้ไปอุดหนุน
นะ อืม
คุณผู้ชมคะช่วงท้ายๆวันนี้เราติดตามข่าวสารเรื่องราวดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนกับช่วงเลิศข่าวภาครัฐค่ะ และเข้าภาครัฐวันนี้นะคะครม.อนุมัติหลักการรังกระทรวงนำทรัพย์สินที่ถูกระงับใช้เป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นพื้นฐานและชำระหนี้ค่ะโดยทางคณะรัฐมนตรีนะคะมีมติอนุมัติหลักการร่างกฎหมายการนำทรัพย์สินที่ถูกระงับการดำเนินการมาใช้เป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นพื้นฐานการชำระหนี้ให้แก่บุคคลที่ถูกระงับและก็การรับชำระหนี้จากทรัพย์สินซึ่งถูกระงับการดำเนินการพศตามที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเสนอเนื่องจากการบังคับใช้พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายและก่อการแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงพ.ศ.
2569 ที่กำหนดมาตรการระงับการดำเนินการกับทรัพย์สินของบุคคล ที่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายหรือการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายนะคะ ซึ่งไม่มีการระบุรายการค่าใช้จ่ายพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีพของบุคคลที่ถูกกำหนด ก็ให้เกิดภาระกับประชาชนทางสำนักงานปปง.ก็ได้ยกร่างกฎหมายกระทรวงการนำทรัพย์สินที่ถูกระงับการดำเนินการมาใช้เป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นพื้นฐาน การชำระหนี้ให้แก่บุคคลที่ถูกกำหนด และก็การรับชำระหนี้จากทรัพย์สินซึ่งถูกระงับการดำเนินการค่ะ
โดยกำหนดประเภทค่าใช้จ่ายจำเป็นพื้นฐานเป็น9ประเภทค่ะได้แก่1ค่าอาหาร2ค่าเช่าที่อยู่อาศัยหรือว่าค่าผ่อนชำระหนี้เพื่อที่อยู่อาศัย3ค่ารักษาพยาบาล4ค่าภาษี5ค่าเบี้ยประกันภัย6ค่าสาธารณูปโภค7ค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าบริการในการดูแลรักษาบัญชีหรือว่าทรัพย์สินที่ถูกระงับการดำเนินการกับทรัพย์สิน8ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการศึกษาของบุตรและ9ค่ะค่าใช้จ่ายอื่นตามที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินประกาศกำหนดและแก้ไขเพิ่มเติมกระบวนการพิจารณาอนุญาตให้บุคคลที่เป็นลูกหนี้ของบุคคลที่ถูกกำหนดสามารถชำระหนี้ให้แก่บุคคลที่ถูกกำหนดและบุคคลที่เป็นเจ้าหนี้ของบุคคลที่กำหนดสามารถขอรับชำระหนี้จากทรัพย์สินที่ถูกระงับการดำเนินการค่ะ
ค่ะโดยกำหนดให้บุคคลที่เป็นลูกหนี้หรือเจ้าหนี้ดังกล่าวสามารถยื่นคำร้องต่อสำนักงานปปง.เพื่อพิจารณาอนุญาตและก็ให้ดำเนินการได้ซึ่งเดิมกำหนดให้ยื่นต่อศาลแพ่งค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวช่วงเลิศข้าวภาครัฐนะคุณผู้ชมค่ะก่อนจากลากันวันนี้ฝากข่าวสารดีๆประชาสัมพันธ์เทศบาลนครนครศรีธรรมราชค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โรงเรียนภายใต้สังกัดเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะคะก็ทำ MOU ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะถือเป็นความร่วมมือการพัฒนา สมรรถนะการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนภาษาอังกฤษตามกรอบมาตรฐาน CEFR และก็การพัฒนาสมรรถนะด้านดิจิทัลของครูและก็นักเรียนด้วยนะคะจัดกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชห้องประชุมนินพยัคฆ์ค่ะนางพัฒซ่อนชูครีโรงเรียนเทศบาลวัดมเหยงนางเศร้าประภาซี่คำนวณจิตผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดศาลามีชัยนางปุญชรัตน์ชูช่วยได้รับมอบหมายรองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดชาวโคตรค่ะ
เข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU ว่าด้วยความร่วมมือการพัฒนาสมรรถนะการจัดการการเรียนของครูผู้สอนภาษาอังกฤษตามกรอบมาตรฐาน CEFR และการพัฒนาสมรรถนะด้านดิจิทัลของครูและก็ผู้เรียน โดยมีดร.สมปองรักษาธรรมรักษาราชการแทนอธิการบดี เป็นประธานในพิธีเปิดการลงนามบันทึกความเข้าใจในครั้งนี้ค่ะ มีสถานศึกษาเข้าร่วมลงนามได้แก่โรงเรียนเทศบาลเมืองปากพูน โรงเรียนเทศบาลวัดมเหยง โรงเรียนเทศบาลวัดสลามิชัย โรงเรียนเทศบาลวัดท้าวโคดโรงเรียนบ้านนาเข้าวัด โรงเรียนบ้านช่างและก็โรงเรียนบ้านฝั่งปิงค่ะ
ซึ่งการจัดทำ MOU ในครั้งนี้นะคะเป็นการประกาศเจตนารมณ์รวมกันในการยกระดับสมรรถนะการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนภาษาอังกฤษให้สอดคล้องกับกรอบมาตรฐานสากล CEFR ควบคู่กับการพัฒนาสมรรถนะด้านดิจิทัลของครูและผู้เรียนเพื่อรองรับการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่
ค่ะ
21 ค่ะ
อืม
อีกข่าวหนึ่งของน้ำออย
ค่ะเข้าประชาสัมพันธ์เทศบาลข้าวที่2ค่ะ เทศบาลนครนครศรีธรรมราชจัดประชุมผู้บริหารเทศบาลและหัวหน้าส่วนราชการประจำสัปดาห์ครั้งที่1 2569 วาระสำคัญ มุ่งเน้นเรื่องการก่อสร้างโรงพยาบาลและก็การศึกษาค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลนครนครศรีธรรมราชดร.กนกเกตชาติ นายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชเป็นประธานการประชุมผู้บริหารเทศบาลและส่วนหัวหน้าส่วนราชการประจำสัปดาห์ครั้งที่1นะโดยมีคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการและก็ข้าราชการเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ
ภายในการประชุมนะคะก็จะมีวาระสำคัญก็คืองานกีฬาส่งเสริมการท่องเที่ยวจะมีการแข่งขันฟุตซอลระหว่างวันที่ 30 ถึง 31 พฤษภาคม 2569 แล้วก็วันที่ 1 มิถุนายน 69 ก็จะมีการแข่งขันเปตองวันที่ 2 สิงหาคม 69 แล้วก็จะมีงานวิ่ง 21 กิโลข้ามปีวันที่
ค่ะ
31 ธันวาคม 2569 แล้วก็อีกวาระสำคัญคือการเตรียมความพร้อมงานประเพณีสงกรานต์นะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมในรายการโมข่าวฉาวเทือนวันศุกร์สุดสัปดาห์วันนี้เราสองคนพร้อมด้วยทีมงาน
ค่ะ อืม ค่ะ
NBT NAKHON SI THAMMARAT นะต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วหมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โมกันให้เช้าเทือนโมเป็นเรื่องเป็นราวมีเรื่องไรเช้าเช้าหยิบมาเล่ากันทันทีลองกันเลยแต่ว่าสว่ามันร้อยดีสารกามากมียับแล้วว่าแค้นได้ เชิญลุงเชิญป้าเชิญคุณตาและคุณยายทั้งเพื่อนหญิงและเพื่อนชาย รับชมได้บายใจกดหมายเลข10 @NBT ปากใต้มีข่าวสารมากมาย บอกได้เลยว่าดี คุณจะเป็นใคร
สูงวัยต้องระวัง 1. ติดโซเชียล การที่ผู้สูงอายุใช้งานออนไลน์มากกว่าวันละ 7 ชั่วโมง อาจทำให้ผู้สูงอายุสนุกเพลิดเพลินได้จริง แต่การจดจ่ออยู่หน้าจอตลอดเวลาทำ